บทสวดกรณียเมตตสูตร พร้อมคำแปล แผ่เมตตาให้กับเทวดาเทพพิทักษ์รักษา ปราศจากภัยอันตรายทั้งสิ้น มีเสน่ห์เป็นที่รักของเทพ มนุษย์ และอมนุษย์ สวดเป็นประจำดีนักแล
Handa mayaṃ karaṇīyamettasuttagāthāyo bhaṇāma se.
Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. กิจอันภิกษุผู้ฉลาดในประโยชน์ ใคร่จะบรรลุสันตบทอยู่เสมอ พึงกระทำก็คือ Sakko ujū ca suhujū ca พึงเป็นผู้อาจหาญ เป็นคนตรง และเป็นคนซื่อ Suvaco cassa mudu anatimānī เป็นผู้ว่าง่ายอ่อนโยน และไม่เย่อหยิ่ง Santussako ca subharo ca เป็นผู้สันโดษ เป็นผู้เลี้ยงง่าย Appakicco ca sallahukavutti เป็นผู้มีกิจน้อย มีความประพฤติเบาพร้อม Santindriyo ca nipako ca มีอินทรีย์อันสงบระงับ มีปัญญารักษาตน Appagabbho kulesu ananugiddho เป็นผู้ไม่คะนอง เป็นผู้ไม่พัวพันในตระกูลทั้งหลาย Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. ไม่พึงประพฤติในสิ่งที่เลวทรามใดๆ ที่เป็นเหตุให้คนอื่น ซึ่งเป็นผู้รู้ติเตียนเอาได้ Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. ขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้มีความสุขกายสุขใจ มีแต่ความเกษมสำราญ จงเป็นผู้มีตนถึงแล้วซึ่งความสุขเถิด Ye keci pāṇabhūtatthi สัตว์มีชีวิตทั้งหลายทุกเหล่าบรรดามี Tasā vā thāvarā vā anavasesā ที่เป็นประเภทเคลื่อนไหวได้ก็ดี ประเภทอยู่กับที่ก็ดี Dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā เป็นสัตว์มีขนาดลำตัวยาว ปานกลางหรือสั้นก็ดี เป็นสัตว์มีลำตัวใหญ่ ปานกลางหรือเล็กก็ดี เป็นชนิดมีลำตัวละเอียด หรือมีลำตัวหยาบก็ดี Diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā เป็นจำพวกที่ได้เห็นแล้ว หรือไม่ได้เห็นก็ดี Ye ca dūre vasanti avidūre เป็นผู้อยู่ในที่ไกล หรืออยู่ในที่ใกล้ก็ดี Bhūtā vā sambhavesī vā เป็นผู้ที่เกิดแล้ว หรือกำลังแสวงหาที่เกิดอยู่ก็ดี Sabbe sattā bhavantu sukhitattā ขอสัตว์ทั้งปวงนั้นจงเป็นผู้มีตนถึงแล้วซึ่งความสุขเถิด Na paro paraṃ nikubbetha บุคคลไม่พึงข่มเหงกัน Nātimaññetha katthaci naṃ kiñci ไม่พึงดูหมิ่นเหยียดหยามกัน ไม่ว่าในที่ไหนไหน Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. ไม่พึงคิดก่อทุกข์ให้แก่กันและกัน เพราะความโกรธและความขัดเคือง Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, มารดาถนอมบุตรคนเดียวผู้เกิดในตน ด้วยการยอมสละชีวิตของตนแทนได้ฉันใด Evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. พึงเจริญเมตตาจิตอันกว้างใหญ่ อันหาประมาณมิได้ ในสัตว์ทั้งปวงแม้ฉันนั้นเถิด Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. พึงเจริญเมตตาจิตอันกว้างใหญ่ อันหาขอบเขตมิได้ อันไม่มีเวร ไม่มีศัตรูคู่ภัย ไปในสัตว์โลกทั้งสิ้น ทั้งในทิศเบื้องบน ในทิศเบื้องต่ำ และในทิศขวาง Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. ผู้เจริญเมตตาจิตอย่างนี้นั้น ปรารถนาจะตั้งสติในเมตตาฌานให้นานเพียงใด ท่านผู้นั้นจะอยู่ในอิริยาบถ ยืน เดิน นั่ง หรือนอนก็ตาม เป็นผู้ปราศจากความง่วงนอน Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya. ก็จะตั้งสตินั้นไว้ได้นานเพียงนั้น Brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. บัณฑิตทั้งหลาย กล่าวเมตตาวิหารธรรมนี้ว่า เป็นพรหมวิหารในพระศาสนานี้ Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā. บุคคลผู้นั้นละความเห็นผิดเสียได้ เป็นผู้มีศีล Dassanena sampanno. ถึงพร้อมแล้วด้วยญาณทัสสนะ Kāmesu vineyya gedhaṃ. สามารถกำจัดความยินดีในกามทั้งหลายเสียได้ Na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. ย่อมไม่ถึงซึ่งการนอนในครรภ์อีกต่อไป ดังนี้แล ในบทกรณียเมตตสูตรนี้มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่ในสมัยพุทธกาล ในครั้งนั้น พระพุทธเจ้าได้สอนพระกรรมฐานแก่พระภิกษุราว500รูปในป่า หลังจากได้เรียนรู้พระภิกษุก็ได้แยกย้ายกันไปเจริญพระกรรมฐานตามใต้ต้นไม้ ภายในป่าหิมวัน รุกขเทวดาที่สถิตอยู่ตามต้นไม้ก็ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ เนื่องจากภิกษุจำนวนมากมานั่งบำเพ็ญเพียร โดยทางฝ่ายรุกขเทวดาคิดว่าภิกษุเหล่านี้ต้องนั่งสมาธิเป็นเวลานาน ทำให้พวกตนลำบาก จึงรวมตัวกันหลอกหลอนพระภิกษุด้วยการจำแลงกายให้น่ากลัว เพื่อขับไล่พระภิกษุมาทั้งรูปและกลิ่นที่ไม่เจริญใจ เหล่าภิกษุถูกรบกวนอย่างหนักจนหาความสงบไม่ได้ จึงพากันเดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระองค์จึงตรัสให้พระคาถากรณียเมตตสูตร ให้พระภิกษุกลับไปเจริญพระกรรมฐานตามเดิม พร้อมกับสวดพระคาถาบทนี้ เพื่อเจริญเมตตาให้แก่รุกขเทวดา รวมถึงมารผจญทั้งหลาย เมื่อรุกขเทวดาได้รับฟังกรณียเมตตสูตร ก็มีจิตใจที่อ่อนโยน ร่วมอนุโมทนาและคุ้มครองภัยให้เหล่าภิกษุทั้งหลายสามารถบรรลุพระกรรมฐานได้ อานิสงส์ของการสวดกรณียเมตตสูตร เนื่องจากบทสวดกรณียเมตตสูตรค่อนข้างยาว ผู้ที่จะสวดภาวนาจะต้องมีจิตใจที่แน่วแน่มั่นคง เมื่อสวดแล้วจะเป็นการเจริญสติสมาธิไปในตัว เชื่อว่าผู้ที่สวดเป็นประจำนั้น จะเป็นที่รักของเทวดา และได้รับการดูแล คุ้มครองภัย ผู้คนรักใคร่ มีใบหน้าผ่องใส นอนหลับสนิท ไม่ฝันร้าย พบเจอแต่สิ่งที่เป็นมงคล จึงขอเชิญชวนทุกท่าน ได้มาร่วมสวดบทพระคาถากรณียเมตตสูตรด้วยกันนะคะ ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้ว ณ โอกาสนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องย่าดาว Happy Life ชีวิตที่มีความสุขด้วยกันนะคะ ขออนุโมทนาสาธุด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ